หก เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับซ่งเวยหลง พี่ชายสายละมุนหล่อจนหลง นาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักหนุ่มจีนหน้าหล่อคนนี้ เพราะเจ้าตัวมาแรงแซงทางโค้ง ฮอตฮิตติดชาร์ตมากจ้ะแม่ ใครพบใครเห็นเป็นต้องใจละลาย เหลวเป็นน้ำเลยทีเดียว แอดมินจึงได้รวบรวม หก เรื่องน่ารู้ที่คุณอาจไม่เคยรู้เกี่ยวกับดาราคนนี้ ลองไปดูกันเลยจ้า หนึ่ง อาหารจานโปรดของซ่งเวยหลงคือเต้าหู้เหม็น ซ่งเวยหลงเกิดวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บ้านเกิดอยู่ที่เมืองต้าเหลียน มณฑลเหลียวหนิง ปัจจุบันอาศัยอยู่ในปักกิ่ง ส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร มีพี่สาวสองคน อาหารจานโปรดก็คือเต้าหู้เหม็น เคยเรียนอยู่ที่โรงเรียนศิลปะการต่อสู้เส้าหลิน สอง เวยหลงได้รับฉายารักแรกแห่งชาติจีน และชาอึนอูเวอร์ชั่นจีน ก่อนหน้านี้แฟนๆชาวไทยเคยได้เห็นผลงานของเวยหลงมาแล้วในผลงานซีรีส์จีนเรื่องหงขังรักในปี สองพันสิบแปด ผลงานเรื่องนี้ทำให้สาวๆเกาหลีใต้กรี๊ดเขาหนักมาก และยอมรับว่าเขาคือชาอึนอูเวอร์ชั่นจีน ชาอึนอูในเกาหลีใต้เป็นนักแสดงและบอยแบนด์แห่งวงอัสโตร ใครที่ได้ติดตามผลงานคงปฏิเสธไม่ได้กับเสน่ห์อันเหลือร้ายของเวยหลง ด้วยใบหน้าอันหล่อเหลา ขาวใส จมูกโด่ง ตาโต จะกล่าวว่าดูดีในทุกมุมก็ไม่ผิด บวกกับส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร หุ่นนายแบบมากๆจ้า เชื่อว่าคงเป็นสเปคในฝันของสาวหลายๆคน ด้วยความหล่อทะลุจอจนทำให้ทั้งสาวไทยและเทศใจละลายกันเป็นแถว ถึงกับให้ฉายากับเวยหลงเลยว่า รักแรกแห่งชาติจีน แถมยังพูดอีกว่า ถ้าหากพูดว่าชาอึนอูเป็นตัวแทนความหล่อแบบอบอุ่น เวยหลงก็เป็นตัวแทนของความหล่อแบบผู้ชายคูลกันเลยทีเดียวละจ้า สาม เขาชื่นชอบเฉินหลง จนยอมทุ่มเทเรียนศิลปะการต่อสู้ ตั้งแต่เด็กเวยหลงสนใจการแสดง เพราะตอนอายุเก้าขวบได้ดูหนังของเฉินหลง ก็เลยได้เข้าไปเรียนที่โรงเรียนเส้าหลิน แถมพอไปแข่งก็ได้เหรียญทองมาหนึ่งเหรียญ เหรียญเงินมาสามเหรียญด้วยจ้า ด้วยความที่ชอบการแสดงเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงทำให้เขาอัดวิดีโอลงโซเชียล จนทำให้มีแมวมองมาทาบทามเขาในเวลานั้น หลังจากนั้นไม่นานเวยหลงก็เริ่มทำงานเป็นนายแบบ โดยตอนนั้นเขามีอายุเพียง สิบเก้า ปี และในปี สองพันสิบหก ก็เป็นปีจุดเริ่มต้นของการแสดง และงานถ่ายแบบให้กับนิตยสารอีกมากมาย สี่ เขามักมีส่วนคล้ายกับดาราคนอื่นๆ จนถูกเข้าใจผิด ในเดือนเมษายนปี สองพันสิบแปด มีการสับสนระหว่างเว่ยหลงและอูเหลยที่สนามบิน ผู้คุ้มกันของอูเหลยจับมือเว่ยหลงขึ้นมาโดยคิดว่าเขาคืออูเหลย แฟนคลับคนหนึ่งบอกว่าเขาเห็นผู้จัดการของอูเหลยเดินออกไปพร้อมกับเว่ยหลง ทำให้อูเหลยสับสนไปหมดเมื่อเขาออกมา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคล้ายกันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ที่เว่ยหลงถูกล้อมรอบไปด้วยแฟนคลับที่สนามบินที่คิดว่าเขาเป็นหูอี้เทียน ห้า เขามีหน้าตาที่เป็นผู้ใหญ่ เว่ยหลงเป็นที่รู้จักกันดีว่าเขามีใบหน้าที่หล่อคม ทำให้ดูเป็นผู้ใหญ่ และถ้าคุณเป็นแฟนคลับของเขา คุณอาจคิดว่าเขาอายุมากกว่าประมาณกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ อย่างไรก็ตามคุณต้องประหลาดใจเมื่อทราบว่าเว่ยหลงเกิดในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งปัจจุบันเขาอายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปี ในการสัมภาษณ์เขาบอกว่าแพรรี่หวังจาก ที เอฟ Boys อูเหลย และเขาทั้งหมดเกิดในปีเดียวกัน แต่ทำไมพวกเขาจึงแตกต่างกันมาก เขาตอบอย่างตรงไปตรงมาว่าฉันแก่เร็ว หก เขาจูบครั้งแรกบนหน้าจอกับนักแสดงหญิงชาวไต้หวัน เว่ยหลงและวิเวียนซ่งแสดงในภาพยนตร์แนวโรแมนติกเยาวชนเรื่อง Love the Way You Are ที่ฉายในเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบเก้า และเป็นภาพยนตร์ยอดฮิตในบ็อกซ์ออฟฟิศ มีการเปิดเผยว่าเว่ยหลงมอบจูบแรกบนหน้าจอให้กับวิเวียนในภาพยนตร์เรื่องนี้ ฉากจูบต้องให้เว่ยหลงเป็นคนเริ่มจูบ เขาเปิดเผยว่าเขาตั้งใจซ่อนความกังวลของเขา และหลังจากที่พวกเขาจบฉากจูบ เขาก็ไม่กล้ามองวิเวียน เพราะเขารู้สึกอึดอัดใจและหัวใจเต้นแรงขึ้นอย่างรวดเร็ว เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับหนุ่มจีนคนนี้ นอกจากความหล่อแล้วฝีมือการแสดงของเขาก็ไม่ด้อยไปกว่าใครเลยล่ะค่ะ จากที่แอดมินได้นั่งดูพัฒนาการของเขาแล้วนั้น บอกได้เลยว่ายอดเยี่ยม หากใครอยากจะไปติดตามพ่อหนุ่มคนนี้แล้วก็ ก็สามารถติดตามได้ในช่องทาง ไอ จี เอส โอ เอ็น จี เอส โอ เอ็น จี เอส ดับเบิลยู แอล นะคะ
They say you're only young once, young once, but we.